สำหรับใครที่ทากันแดดแล้วหน้าเหนียวนะคะ วันนี้เกดมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะ พร้อมกับทริปเที่ยวนะคะ วันนี้เที่ยวป่าในกรุงที่ลาดกระบัง พื้นที่ประมาณ สิบเก้า ไร่ มีสกายวอล์กให้เดินด้วย วันนี้ก็เดินแบบโหแบบสุดๆเลยนะคะ นี่เลยให้ดูรอบตัวเป็นป่าแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะ ให้เดินชมกันนะคะ ก่อนเคล็ดลับจะมา เดี๋ยวเราให้ดูกันว่าความสวยสวยขนาดไหนป่าในกรุง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ข้างในจะมีป่าด้วย สำหรับใครที่ทากันแดดแล้วเหนียวมันเยิ้มนะคะ เกดก็อยากแนะนำว่าเราเลือกครีมกันแดดให้มีเนื้อที่บางเบา แล้วก็ไม่เหนียวไม่มันได้ ถ้าเป็นเนื้อ บี บี กันแดดนะคะ ก็จะเป็นทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า makeup base หน้าใส และรองพื้นเกรดพรีเมียม สำหรับคนที่มีเหงื่อเยอะๆแบบเกดเนี่ย ก็คืออยากจะให้ซับเหงื่อให้แห้งก่อน ก่อนที่จะทากันแดดซ้ำในระหว่างวัน เกดเองก็เลือกเป็นตัวนี้นะคะ ที่ไม่มันเลย แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสแบบนี้ได้ พอเหงื่อออกมาเนี่ยให้เตรียมทิชชู่ซับๆๆๆเอาไว้ หน้าเราจะได้ไม่มันไม่เยิ้มนะคะ กับตัวนี้ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ก็จะกันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า และยังทาทับเมคอัพได้ เข้าได้ทุกสีผิว แนะนำเลยค่ะ ขนาดใหญ่บึ้ม หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ใช้ได้ทั้งหน้าและตัว เกดเองเนี่ยทาหน้าทาคอทาแขนมาแล้วเนี่ย พร้อมลุยกับทริปแบบนี้เลย เดินมาไกลมากๆ ต้องบอกว่าเหงื่อออกแบบเยอะมาก แต่ว่าก็ยังเป๊ะปังอยู่นะคะ แนะนำเลยโปรโมชั่นพิเศษ ร้อย กรัมแบบนี้ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมวิวสวยๆนะ เที่ยวยังไงก็ต้องสวยใสนะ มาฝากทุกคนด้วย ค่ะ เอาความสุขหอบมาฝากทุกคนด้วย ปีใหม่ไทยแล้ว ผิวสวยใส อ่า เคล็ดลับหน้าดีๆ ผิวดีๆ มีเช่นเคยนะคะ และถ้าใครสั่งซื้อชุดดูแลฝ้า KETHY สาม ชิ้น เซรั่ม กันแดด สบู่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท เรามีของขวัญปีใหม่ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ